ถ้าพูดถึงกำลังรบภาคพื้นดินของกองทัพไทย หนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่ถือว่าขาดไม่ได้ คือรถหุ้มเกราะล้อยางแบบ แปดคูณแปด เพราะยานเกราะประเภทนี้ มันไม่ได้มีไว้เพียงแค่การสู้รบเพียงอย่างเดียว แต่มันยังเป็นกำลังหลักที่ใช้สำหรับการเคลื่อนย้ายกำลังพล ซึ่งเป็นตัวช่วยให้ทหารสามารถเข้าถึงพื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัย โดยจะมีเกราะป้องกันที่สามารถลดความสูญเสียจากการถูกซุ่มโจมตี ไม่ว่าจะเป็นจากปืนเล็กยาว ระเบิดแสวงเครื่อง หรือการโจมตีในสนามรบ นอกจากนี้ รถหุ้มเกราะล้อยางแบบ แปดคูณแปด มันยังมีความคล่องตัวสูงกว่ารถสายพาน สามารถวิ่งบนถนนได้รวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา และบางรุ่นยังมีความสามารถสะเทินน้ำสะเทินบก ที่ช่วยให้เคลื่อนกำลังข้ามแม่น้ำลำคลอง หรือพื้นที่น้ำท่วมได้อย่างสบาย ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่าน ไปดูว่าปัจจุบัน ประเทศไทยมียุทโธปกรณ์ประเภทนี้ประจำการในกองทัพอยู่จำนวนกี่รุ่น และเช่นเคย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก คุณผู้ชมรู้สึกเบื่อไหม กับโฆษณากวนใจระหว่างดู YouTube ลองนี่เลย YouTube Premium จาก Doggy พี เอ็ม โปรเด็ดสุดคุ้ม โดยมีราคาเริ่มต้นสบายกระเป๋าแบบไม่ต้องคิดเยอะ เพียงแค่หลักสิบเท่านั้น แถมมีแอดมินให้บริการตลอด ทำให้สามารถใช้งานได้ง่าย หมดห่วงกับปัญหารบกวนใจ หากคุณผู้ชมสนใจ ติดต่อได้ที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ถ้ายิ่งบอกว่ามาจากช่อง Mister Naoindy จะได้รับการบริการที่สุดพิเศษยิ่งกว่าเดิมด้วยนะจะบอกให้ คันที่ หนึ่ง VN1 สัญชาติจีน VN1 คือยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด แบบสะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งเป็นรุ่นส่งออกของ แซด บี แอล ศูนย์ เก้า Snow Leopard จากจีน มันได้รับการออกแบบให้เป็นยานรบทหารราบที่สามารถดัดแปลงไปใช้งานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถบัญชาการ รถกู้ภัย หรือแม้แต่รถพยาบาลก็สามารถทำได้ ตัวรถมีความยาว เก้าจุดห้า เมตร เมื่อรวมโครงสร้างส่วนหัว มีความกว้าง สาม เมตร ความสูงราว สามจุดหนึ่ง เมตร และมีน้ำหนักรวม ยี่สิบเอ็ด ตัน มันสามารถบรรทุกพลประจำการได้ สาม นาย พร้อมด้วยทหารราบอีก เจ็ดถึงแปด นาย ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลของ Deutz ที่ให้กำลัง สี่ร้อยสี่สิบ แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุดบนถนนถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำความเร็วบนน้ำได้ที่ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะมีพิสัยปฏิบัติการ แปดร้อย กิโลเมตร ที่จะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน แปดคูณแปด ล้อ และระบบกันสะเทือนแบบอิสระ ที่ช่วยให้การเคลื่อนที่ข้ามภูมิประเทศทำได้อย่างมั่นใจ อาวุธหลักของ VN1 คือปืนขนาด สามสิบ มิลลิเมตร เสริมด้วยปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร โดยมันยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงจรวด และขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบ เอช เจ เจ็ดสิบสาม ได้ ตัวเกราะจะทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยผสมเหล็กกล้าและเกราะคอมโพสิต ซึ่งให้การป้องกันรอบด้านจากกระสุนเจาะเกราะ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ส่วนด้านหน้าตัวรถจะทนกระสุนได้ถึง สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเสริมด้วยเกราะแบบโมดูลาร์จะสามารถรับมือกระสุนขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ได้ และจะมาพร้อมกับระบบป้องกัน เอ็น บี ซี และระบบดับเพลิงอัตโนมัติ โดยกองทัพบกไทยได้มีการจัดหายานเกราะล้อยาง VN หนึ่ง จากประเทศจีนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คันในปี สองพันสิบหก ซึ่งมีมูลค่ารวมอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้านบาท และหากคิดเป็นตัวเลขเฉลี่ยจะอยู่ที่ราว แปดสิบเอ็ด ล้านบาทไทยต่อคัน ซึ่งการจัดหาในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการซื้อยุทโธปกรณ์ใหม่ แต่เป็นก้าวสำคัญในการปรับปรุงกำลังรบภาคพื้นดินของกองทัพบกไทย เพราะ VN หนึ่ง ถูกนำเข้ามาเพื่อทดแทนยานเกราะรุ่นเก่าอย่าง วี หนึ่งร้อยห้าสิบ และ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสาม เอ สาม ที่ประจำการมานานกว่า สี่สิบ ปี จนถึงเวลาที่สมควรปลดระวาง โดยการเปลี่ยนผ่านจากยานเกราะที่มีอายุการใช้งานยาวนานมาสู่ VN หนึ่ง รุ่นใหม่ ไม่เพียงแต่ทำให้กองทัพบกไทยมีสมรรถนะที่ก้าวทันโลกมากขึ้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความพยายามของไทยในการพัฒนาและยกระดับศักยภาพด้านความมั่นคงให้ทัดเทียมกับมาตรฐานสากล คันที่ สอง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker สัญชาติสหรัฐ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสองหก ไอ ซี วี เป็นยานเกราะลำเลียงพลแบบล้อยางที่อยู่ในตระกูล Stryker ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งถูกพัฒนามาจาก แอล เอ วี สาม ของแคนาดา และโมแวกปิรันยา สาม เอช แบบ แปดคูณแปด ของสวิส โดยมีรุ่นที่เสริมความทนทานด้วยตัวถัง คือรุ่น ดับเบิลยู Hull หรือที่เรียกว่า เอ็ม หนึ่งสองห้าหก ไอ ซี วี วี ตัวรถมีน้ำหนักราว สิบหกถึงสิบเก้า ตัน มีความยาวประมาณ เจ็ด เมตร กว้าง สองจุดแปด เมตร และมีความสูงราว สองจุดเจ็ด เมตร โดยจะใช้พลประจำรถจำนวน สอง นาย และสามารถบรรทุกกำลังพลได้สูงสุดอีก เก้า นายที่ด้านหลัง มันใช้เครื่องยนต์ดีเซลของ Caterpillar ที่ให้กำลังสูงสุด สามร้อยห้าสิบ แรงม้า สามารถทำความเร็วบนถนนได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยปฏิบัติการไกลราว ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร โดยจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ แปดคูณแปด ล้อ แต่สามารถปรับเป็น สี่คูณสี่ ล้อได้ และสามารถผ่านอุปสรรค เช่นคูน้ำที่มีความกว้างไม่เกิน หนึ่ง เมตรได้อย่างสบาย ส่วนอาวุธหลักของ Stryker คือปืนกลหนัก เอ็ม สอง ขนาด จุดห้าศูนย์ นิ้ว ตามด้วยเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เค สิบเก้า ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร หรือปืนกล เอ็ม สองสี่ศูนย์ ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ที่จะติดตั้งไว้บนสถานีอาวุธควบคุมระยะไกล Protector อาร์ ดับเบิลยู เอส และเสริมด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดควัน เอ็ม หก ได้อีกจำนวน สี่ ชุด ในปี สองพันสิบเก้า กองทัพบกไทยได้เคลื่อนไหวครั้งสำคัญ ด้วยการจัดซื้อยานเกราะล้อยางแบบ Stryker จำนวน หกสิบ คัน โดย สามสิบเจ็ด คันแรกเป็นรถที่ผ่านการปรับปรุงใหม่จากสหรัฐอเมริกา และอีก ยี่สิบสาม คันได้รับมาจากโครงการความช่วยเหลือทางทหาร ซึ่งมูลค่ารวมของโครงการจัดซื้อในครั้งนี้จะอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยการจัดซื้อครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มขีดความสามารถทางทหารของกองทัพไทยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา ทั้งในแง่ของยุทโธปกรณ์ รูปแบบการฝึก และการปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังพันธมิตร ทำให้สิ่งนี้ได้กลายเป็นก้าวสำคัญของการยกระดับความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ปัจจุบัน กองทัพบกไทยมี M หนึ่งหนึ่งสองหก Stryker ประจำการแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในกำลังรบหลักที่ช่วยเสริมศักยภาพด้านการป้องกันประเทศอย่างชัดเจน และถึงแม้สไตรเกอร์ส่วนใหญ่ที่กองทัพไทยได้รับ จะมาพร้อมอาวุธมาตรฐานอย่างปืนกลหนักและเครื่องยิงลูกระเบิดแบบเก่า แต่ด้วยแนวโน้มการอัปเกรดของกองทัพสหรัฐ ที่เริ่มติดตั้งปืนใหญ่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตรเข้าไปแทนอาวุธแบบเดิม ทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่กองทัพไทยจะเดินตามรอยการปรับปรุงไปทิศทางเดียวกันในอนาคต หากเป็นเช่นนั้นจริง ยานเกราะสไตรเกอร์ของไทยก็จะไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานเกราะลำเลียงพลธรรมดา แต่จะกลายเป็นกำลังรบที่มีพลังการยิงและศักยภาพใกล้เคียงกับยานรบทหารราบยุคใหม่ ซึ่งจะส่งผลให้สไตรเกอร์ของไทยมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับมาตรฐานสากล และพร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามในอนาคตอย่างเต็มรูปแบบ คันที่ สาม บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง สัญชาติยูเครน บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง คือยานรบทหารราบแบบล้อยาง แปดคูณแปด จากยูเครน ที่ถูกพัฒนาขึ้นในปี สองพัน โดยมีพื้นฐานจาก บี ที อาร์ แปดสิบ ของรัสเซีย แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เหมาะสมกับการรบสมัยใหม่ และถูกสร้างขึ้นเพื่อการส่งออกเป็นหลัก ตัวรถมีความยาว เจ็ดจุดหกห้า เมตร กว้าง สองจุดเก้า เมตร มีความสูง สองจุดแปด เมตร รวมป้อมปืน ซึ่งมีน้ำหนักรวม สิบหกจุดสี่ ตัน โดยมันสามารถบรรทุกพลประจำรถ สาม นาย และกำลังพลได้อีก หก นาย ใช้เครื่องยนต์ดีเซลของ Deutz เอ จี ที่ให้กำลังสูงสุด สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า โดยจะทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังอัตโนมัติของอลิสัน ซึ่งทำความเร็วบนถนนได้สูงสุด แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการปฏิบัติการ หกร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ด้านอาวุธ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง ใช้ป้อมปืน บี เอ็ม สาม ที่ติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร พร้อมด้วยปืนกลร่วมแกน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ตามด้วยระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบริเออร์จำนวน สี่ นัด ซึ่งจะมีเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ สามสิบ มิลลิเมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดควันขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร อีกจำนวน หก ชุด ประเทศไทยถือเป็นลูกค้ารายแรกของโลกที่สั่งซื้อ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง โดยกองทัพบกเริ่มรับมอบล็อตแรกตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จำนวน เก้าสิบหก คัน และต่อมามีการสั่งเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คัน สำหรับกองทัพบกและนาวิกโยธินไทย ซึ่งงบประมาณทั้งหมดของการจัดซื้อ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง จำนวน สองร้อยสามสิบสาม คัน จะมีมูลค่ารวมอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท หากเฉลี่ยต่อคัน จะอยู่ที่คันละ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทไทย ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่ชี้ชัดว่า ปัจจุบันกองทัพไทยได้ให้ความสำคัญกับยานรบทหารราบเป็นอย่างมาก และตลอดระยะเวลาที่ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง เข้าประจำการ มันไม่ได้ถูกจอดเก็บไว้เพื่อประดับบารมีเพียงเท่านั้น แต่มันยังถูกนำไปใช้งานจริงในภารกิจต่างๆ โดยเฉพาะการลาดตระเวนตามแนวชายแดน ซึ่งล่าสุด รถเกราะรุ่นนี้ได้ถูกนำไปปฏิบัติการที่ด่านปอยเปตคลองลึก เพื่อตรึงกำลังตามแนวชายแดนในเหตุปะทะไทยกัมพูชา และทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่ยืนยันว่า บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง จากยูเครนไม่ได้ถูกจัดหามาเพียงเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือทางทหารเท่านั้น แต่มันได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพไทยที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคง และยืนหยัดเคียงข้างภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างแท้จริง คันที่ สี่ พนัส อาร์ หกร้อย สัญชาติไทย พนัส อาร์ หกร้อย แบบ แปดคูณแปด คือยานรบทหารราบล้อยางที่สร้างขึ้นโดยฝีมือของบริษัทพนัสแอสเซมบลี มันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถหุ้มเกราะธรรมดา แต่เป็นต้นแบบของรถสะเทินน้ำสะเทินบกที่สะท้อนถึงศักยภาพยุคใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ตัวรถมีขนาดความยาว แปด เมตร กว้าง สามจุดสอง เมตร และมีความสูงเกือบ สาม เมตร พร้อมกับน้ำหนักตัวรถ ยี่สิบห้า ตัน มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แบบคัมมินที่ให้กำลัง หกร้อย แรงม้า ซึ่งจะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดของอลิสัน ทำให้วิ่งบนถนนได้เร็วถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเดินทางต่อเนื่องได้ไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร อาร์ หกร้อย คือยานเกราะล้อยางของนาวิกโยธินไทย ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การรบในทุกสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินที่ขรุขระ เส้นทางลาดชัน หรือแม้แต่สภาพภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยอุปสรรค มันมาพร้อมระบบขับเคลื่อนที่สามารถเลือกได้ทั้งแบบ แปดคูณสี่ และ แปดคูณแปด จุดเด่นนี้ทำให้ อาร์ หกร้อย มีความคล่องตัวสูงในการเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นบนถนนเรียบหรือเส้นทางที่ซับซ้อน โดยผู้ควบคุมตัวรถจะสามารถปรับการขับเคลื่อนได้ตามความเหมาะสม เพื่อให้ยานเกราะคันนี้ยังคงรักษาสมดุลและความรวดเร็วได้อย่างมั่นใจ ในด้านสมรรถนะ อาร์ หกร้อย ได้แสดงให้เห็นถึงพลังและความแข็งแกร่ง เพราะมันสามารถไต่ทางชันได้สูงถึง หกสิบ องศา สามารถผ่านทางลาดเอียงด้านข้าง สี่สิบ องศาโดยไม่เสียการทรงตัว และยังปีนข้ามสิ่งกีดขวางสูงครึ่งเมตรได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ ความสามารถในการลอยตัวและเคลื่อนที่ในน้ำยังถือเป็นจุดเด่น เพราะมันสามารถทำความเร็วได้ถึง สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่ารวดเร็วมากสำหรับยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกในยุคปัจจุบัน ด้านอาวุธ อาร์ หกร้อย สามารถติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติได้ตั้งแต่ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ไปจนถึง สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร โดยจะมาพร้อมกับความสามารถในการบรรทุกกำลังพลได้มากถึง ยี่สิบสอง นาย ซึ่งถือว่ามีความจุมากกว่ายานเกราะส่วนใหญ่ที่ประจำการอยู่ในภูมิภาคนี้ พนัส อาร์ หกร้อย มันถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด และได้ผ่านการทดสอบภาคสนามจริงกับกองทัพไทยที่จังหวัดกาญจนบุรีในปี สองพันสิบเก้า จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบสาม กองทัพเรือไทยได้บรรจุ อาร์ หกร้อย เข้าร่วมโครงการคัดเลือกและจัดหายานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบก โดยผลการประเมินชี้ชัดว่า อาร์ หกร้อย สามารถเอาชนะคู่แข่งสำคัญ อย่าง Black Widow Spider ของ ดี ที ไอ ได้ และคว้าสัญญาจัดหาจำนวน สอง คัน ที่มีมูลค่าเกือบ หนึ่งร้อย ล้านบาทไทยไปครอง ซึ่งความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่เพียงผลสำเร็จของโครงการใดโครงการหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นหมุดหมายสำคัญที่สะท้อนให้โลกเห็นว่า ในปัจจุบัน ประเทศไทยมีศักยภาพ และความสามารถในการสร้างยานเกราะทางทหารสมรรถนะสูงได้ด้วยมือของเราเอง และก็มาถึงคันที่ ห้า AWAV สัญชาติไทย AWAV หรือพยัคฆ์ทะเลแบบ แปดคูณแปด มันคือยานเกราะล้อยางสะเทินน้ำสะเทินบก ที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัทชัยเสรี หนึ่งในผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ชั้นนำของไทย ในด้านสมรรถนะของ AWAV มันจะมีขนาดใหญ่และทรงพลัง มีความยาว เก้าจุดสอง เมตร กว้าง สามจุดหนึ่ง เมตร และสูงถึง สาม เมตร ที่จะมาพร้อมกับน้ำหนักราว ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ตัน รถหุ้มเกราะล้อยางชนิดนี้ มันสามารถรองรับพลประจำรถ สาม นาย และทหารเต็มอัตราได้อีก สิบเอ็ด นาย มันใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังสูงถึง เจ็ดร้อยสิบเอ็ด แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำความเร็วเมื่ออยู่เหนือน้ำที่ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมด้วยระยะปฏิบัติการ แปดร้อย กิโลเมตร ซึ่งมีหัวใจหลักคือความสามารถในการสะเทินน้ำสะเทินบกอย่างเต็มรูปแบบ ที่จะมาพร้อมกับวอเตอร์เจ็ตด้านท้าย และแผ่นกันคลื่นด้านหน้า ทำให้สามารถเปลี่ยนจากการรบภาคพื้นดิน สู่การรบทางน้ำได้อย่างราบรื่น ส่วนอาวุธประจำรถจะติดตั้งป้อมปืนแบบ อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส Guardian พร้อมปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และเครื่องยิงลูกระเบิดควันขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร โดยรถต้นแบบของ AWAV ถูกนำมาโชว์ครั้งแรกในงานนิทรรศการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ ก่อนที่กองทัพเรือไทยจะลงนามในสัญญาจัดหาจำนวน เจ็ด คัน เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งการจัดซื้อโดยกองทัพไทยในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับบริษัทผลิตยุทโธปกรณ์สัญชาติไทย เพราะยานเกราะชนิดนี้จะถูกนำไปใช้งานจริงบนเรือยกพลขึ้นบก อย่างเรือหลวงอ่างทอง และเรือหลวงช้างเป็นต้น ในแง่ของงบประมาณ การจัดหา AWAV แบบ แปดคูณแปด ล้อทั้งหมด เจ็ด คัน ใช้งบประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท และเมื่อเฉลี่ยออกมาแล้ว ยานเกราะล้อยางชนิดนี้จะมีราคาต่อคันอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านบาทไทย ปัจจุบัน AWAV อาจไม่ใช่ยานรบหุ้มเกราะที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลก แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการก้าวสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืนของไทย โดยมีสมรรถนะที่ทัดเทียมต่างประเทศ บวกกับการผลิตภายในชาติ ทำให้พยัคฆ์ทะเลได้กลายเป็นก้าวสำคัญของกำลังจากทะเลสู่ฝั่งในยุคใหม่ของกองทัพไทย รับชมจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา